Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อคงกระพันนารีช่อง 3 HD 40 ปีก่อน เณรน้อยแคล้วและเด็กชายดำมะกอกตามหลวงตาเอี่ยมไปฝึกสมาธิณถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ถ้ำอัคนีวรีทิพย์ หลวงตาพบเทพพิทักษ์ถ้ำในนิมิตว่าให้หลวงตาทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหลและนางพญาเหล็กไหลจากถ้ำแห่งนี้ เพราะในรอบ 1,000 ปีเหล็กไหลจะมาประทับยังโลกมนุษย์เพื่อปราบมารร้ายสำคัญบนโลก และมีเพียงผู้เดียวที่จะรวบรวมเหล็กไหลทั้งหมดให้กลับคืนมา และมีบุญบารมีที่จะปราบมารร้ายผู้นี้ได้ นั่นคือกุมารีพิทักษ์เหล็กไหล หรือคงกระพันนารี ดำมะกอกและแคล้วแอบเรียนรู้วิชาไสยดำจนเป็นจอมขมังเวทที่กินกันไม่ลงทั้งคู่ ก่อนจะแยกย้ายหายสาบสูญจากกันไป โดยที่ พญาเหล็กไหลทั้งสามองค์อยู่ที่หลวงตาเอี่ยมหนึ่งองค์ดำมะกอกและแคล้วคนละองค์แต่หลวงตาแอบมอบนางพญาเหล็กไหลหนึ่งองค์ให้กับแคล้ว เพื่อส่งต่อให้คงกระพันนารีในไม่ช้า และนารีนางนั้นก็คือวรมัยหรือแอร์พอร์ตลูกสาวคนเดียวของแคล้ว แอร์พอร์ตมีพลังดึงดูดเหล็กไหลเข้าหาตัว และจะมีอาการธาตุไฟแตกซ่านและแก้วในตากลายเป็นสีน้ำเงินแวววาวทุกครั้งที่เหล็กไหลแสดงอิทธิฤทธิ์ และเพื่อไม่ให้ใครแย่งชิงนางพญาเหล็กไหล แคล้วจึงฉีดนางพญาเหล็กไหลหลอมเหลวเข้าไปในตัวของแอร์พอร์ต โดยที่แอร์พอร์ตก็ไม่รู้และจำเรื่องราวไม่ได้ รู้เพียงแค่ว่าตนมีพลังพิเศษและยิงฟันไม่เข้า แคล้วต้องพาแอร์พอร์ตหนีไปค่อนโลกจากการตามล่าแย่งชิงเหล็กไหลมาตลอดชีวิตจนกลับมาขอความช่วยเหลือจากท่านรองคทานายตำรวจใหญ่เพื่อนเก่าแคล้วจึงทำให้แอร์พอร์ตพบกับหมวดณัฐเดชตำรวจหนุ่มมือสะอาดที่แท้จริงแล้วเป็นลูกชายที่เกิดจากดำที่ติดท้อง เพียงไปและนัทเองก็คือลูกนัทเด็กวัดของหลวงตาผู้เป็นพี่ชายที่แสนดีที่ดูแลปกป้องแอร์พอร์ตในวัยเด็ก และทั้งคู่เคยสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แต่แอร์พอร์ตจำนัทไม่ได้ดำกลายเป็นเจ้าพ่อค้ายาเสพติดและอาวุธเถื่อนระดับชาติ ดำหลอกขายเหล็กไหลปลอมให้กับหลุยส์ราจีฟผู้นำทหารในแคว้นอิสระผู้บ้าอำนาจและกระหายสงคราม ทั้งคู่ต่างก็ต้องการครอบครองเหล็กไหลทั้งหมด รวมทั้งต้องการตัวคงกระพันนารีเพื่อควบคุมและหลอมละลายเหล็กไหลให้กลายเป็นอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงที่สุด หลวงตาเอี่ยมและแคล้วจึงโดนตามล่าแย่งชิงเหล็กไหล จนหลวงตาและแคล้วถูกฆ่าตายในเวลาต่อมา หลังจากแคล้วตายชีวิตของแอร์พอร์ตจากเด็กสาวที่ต้องหนีมาตลอดชีวิต เริ่มรับรู้ว่าตนเป็นใครเพราะได้รับการนำทางช่วยเหลืออยู่เคียงข้างและให้กำลังใจจากนัทให้รอดพ้นจากการตามล่าและยังพาแอร์พอร์ตไปฝึกทั้งสมาธิจิตและวิชาต่อสู้เพื่อเตรียมพร้อมทั้งกายและจิตทำให้แอร์พอร์ตมีพลังพอที่จะหันหน้ามาสู้และค้นหามารตามภารกิจของคงกระพันนารี การต่อสู้กับมารร้ายและความผูกพันของแอร์พอร์ตและนัทจึงดำเนินไปเคียงข้างกันแบบรักระหว่างรบ ทั้งคู่จะต้องต่อสู้เหล่าร้ายทั้งแก๊งของดำและหลุย การฝึกฝนฝ่าฟันเพื่อช่วยกันทำภารกิจของคงกระพันนารี ที่ต้องกำจัดมารร้ายและนำเหล็กไหลทั้งหมดกลับคืนสู่ที่มาให้สำเร็จใครที่หลงไหลในตำนานเหล็กไหลและพลังหญิงแกร่งห้ามพลาด ในละคร คงกระพันนารี สามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 14.15 ถึง 15.45 น.เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 ทางช่อง 3 กด 33